เฮ็ดกับข้าวบ่นี่
ให้เขากินเที่ยง
อันนี้เฮือนเพิ่นบ่นี่บ่
หลาน
เฮือนหลานบ่ มันน่าเฮือนหลานก็เนาะ
เออนอนรู้ยังอุ่นดีมันใส่
<laughs> ตอนนี้กำลังคั่วกระบอกอยู่
ไอแพนให้เจ้าครัวเด้อ
เมื่อข่อยคุยยังไงครับ
เออ
ข่อยว่ากันรอบปูนแห่งครับ
บอกลงคอข่อยใส่ดิ ฝุ่นมาลงคอข่อย
กระบอกกระบอก
แม่นเดี๋ยวก็ใส่นี่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะครัวเม็ดมะขามเขาสิครัวเองเด้อไอแพน
เออเม็ดมะขามกับคั่ว
อันนี้สุกแล้วเพิ่นครัวทามื้อเช้าอันนี้นะ
เกือบเบิด มาดามหมูโพกิน
ตื่นตีสามนอนนอนมาหลับ
นั่งนอนหลับอยู่
มันหนึ่งเข่ากับขัวมุกเนาะ
มะนาวบ่
โอ้ย
บ่หนาวแล้วมันเคยตื่นแต่เช้านะ
บ่
กินกระบอกไปก่อนประทังชีวิตไปก่อน
กินกับเขาวกับข้าวเด้อ
แม่นอยู่ค่ะ
มัน
อย่าให้มันกูดไรเด้อ
ครับครับ
กูดเลย <laughs> รู้จักกูดอยู่วะ
พูดอะไร
กูดกูดก็คือไม่ไง
โอ้
ภาษาบ้านหนูก็เอิ้นกูด
อืม
อย่ากูดไรเด้อไป
เด้อกีฬา
นั่งกินก่อน คั่วไป อันนี้เพิ่นที่คั่วเองนี่เพราะว่าเพิ่นคั่วแบบว่าให้นิ่มๆนะ
อืม มันแตกขึ้นหน่อยก่อน
กำลังจะแตกบ่
เริ่มแตก
อันนี้มันก็จะนิ่มๆอยู่
เอาลูกไปอีบเละลามเห็นหัวลา
ยังนะคะ
แม่กินกับเละก็เป็นเนี้ย
รอไปเลย
เกิดว่าบ้านใกล้เถอะ
แน่โอ้โห
จะได้กล้วยมาดาม
บ้านลงไปต่อยตื้อ
ช้าก็เป็นยังค่ะ
กล้วยกำลังสุก
กำลังดีเนาะ
ปีหนึ่งมีทีหนึ่งไงบุกมก
ฮะ
ปีหนึ่งมีทีหนึ่งไงว่า
ปีหนึ่งมีทีหนึ่งซื้อมือเนี่ยเขาเก็บ เขาเก็บขายหลายนะ
ครับ
ตามให้ตามมาหนูน่ะหายเบิด ว่าสิมาเก็บอีกทีหายหมดแหละ บ่ทันเขา ใครแต่ไปเก็บอยู่ในปราสาทบ่ค่อยมีคนเก็บ
อยากทีวะ
มึงเขาย่านผีอันนี้บริย่านเข้าไปเด้อ
ทีมงานก็กำลัง พากันคั่วกระบอกอยู่นะท่านหมากกระบอก
แมน ไปแล้วไปแล้ว
แล้วก็แล้วก็ก็แตก
กำลังแตกปุ๊กปักเลย
อันนี้ คั่วหมากกระบอก
อย่ากูดไรเด้อไป
เออ นี่หมากกระบอกแบบนี้แต่แผนซื้อ หมากกระบอกคั่วพักกิน
โอ้โห
เออ
จักบาทเหรอเขาขายถุงละเศร้าบ่
มันก็สิบเขาว่า
ถุงละสิบบาท
เออ
ป้อผ้าพอแห้งเบือ
ฮะ
ผ้าพอแห้ง
เออ คั่วหมากกระบอกกิน
เอาเริ่มหอมแล้วเริ่ม
อ่า
เริ่มหอมแล้วอย่า
เริ่มหอม
เริ่มมีกลิ่นแล้วเนาะ
กูดเด้อ
ไม่ได้กูด พอดีว่ามารับ
ลงมาซีมก็ดู
อืมห่อนเลย
บ่ฮ้อนดอกซ้ำนี่
เออ
เม็ดมะพร้าวมันขัวเอง
อีกนิดนึง
หนึ่งบ่
แม่มันขาวจนพูนอยู่
บ่สุกกลัวบ่สุก ต้องเสียเด้อ
แม่น
เบิ่งหมอแล้วเราบ่มีกระทะเนาะ
กระทะบ่มีบ่ตะแผน
มีโยมร้านเราไม่ใส่ลงมองตัดใหม่อยู่
ซ้ำว่าบ่มี
อืมสมองมีละ
บ่มีกระทะ
เออสรุปก็คือบ่มีกระทะนั่นล่ะ
มีละ
ไม่ว่ามีอยู่ร้านเอาไปใช้
ก็บ่มีล่ะ
เป็นได้เป็นได้บาทนี่
จะได้มาดามให้เรายกขึ้นได้หัน
นะ อืมอีกจะหน่อย
เอา
มัน
ฮะ
จังหน่อยบ่งั้นบ่
นั่นเด้
เออ
มันเริ่มเริ่มสิหอมแล้วนะ
แม่นบ่เหรอ
เริ่มสิหอมแล้วเกียกก็แตก
เริ่มหอมแล้ว
พอดีบ่ทำนี่พอดีบ่
โอ้มันสิใหม่แล้วเนี่ยนะ
โอ้พอแล้วพอแล้ว
พอดีค่ะพอดีค่ะ
เออ
เอามาเท
เดี๋ยวคนก่อนคนก่อน
พอดียังมันเน่าดิ
พอดีแล้วพอดีพอดี
โอ้ไม่ได้เรื่องเนาะยังไงอ่ะ
พอดีนะจำเลยนะ
ตอนนี้ ตอนนี้มีกระบอกแล้วก็เม็ดมะขาม
เม็ดมะขามคั่วต่อ
เราจะคั่วเอง
เอ้ย
เอามันห่อนพอดี
พอดีพอดี
เฮ้ยนี่นี่นี่
ยังไง
ไม่บอกคั่วแล้วมันจะลวก
พอดีทำนี่นะ
หนีไปใส่
นี่ไปใส่บ่
เอาเท
เอา
ไอแพนเอาหมอตั้งคุณเลย หนูจะเฮ็ดเรื่องราวของหนู
อ่า
เอา
เอาไป
เกลือใส่อยู่บ่
อืมเดี๋ยวใส่เดี๋ยว
ใส่แล้วเนาะ
ก็แนวกิน
มันจะเข้มนัว
บอกโมโนเฮ็ดเอง
ขนมขบเคี้ยว
นี่หม้อ
ไป ไปวางไว้อยู่แค่ นั่งกินบัดนี้หมดมือ
ต่อไปก็เป็นการคั่วเม็ดมะขาม
คั่วเป็นมะขามต้อบัดนี้
อืมคั่วเม็ดมะขามต่อ
แนวกิน
น่ากิน เอาใส่เกลือลงไป
โอ้หัว
ปลาแดกเด้
ใส่ปลาแดกลงไป
ใส่ปลาแดก เนี่ยมะขาม มะขามไปกิน มะขามนัว กินหลายเมื่อขั้นข้อได้อันแนวเนี่ย
อืมทางอาหารไปกินเลย
กินได้ช้าก็บอกว่าไปกินมันกินแล้วมั้งเขา
เนาะ
ยิ้มเขาแล้ว
โอ้ไปอิ่มเด้อคอย แม่ไฟไปเอาบะฮุงอยู่ เราสิตำบะฮุง
ว่าง นั่งไปนั่งมาลืมลืมไปเอาบกขามหวาน อยู่ไหมวะ เขาต่อยบนหมดแล้ว ยัง ผมเพิ่งมีหน่วยไง หาไม่เงาเกี่ยวเกาะลงเลย
เดี๋ยวเฮาจังไปเอา
เดี๋ยวต้องไปเอาก็ได้
อืม
อืม
เพิ่นมั่นใจฝีมือเพิ่น
นะ
ฝีมือไผฝีมือมัน
ผมว่าว่าท่านขอไปในหมกหมก
กินอยู่หันแหละ
ท่านตอนนี้ทีมงานก็กำลังคั่ว
คั่วหมากกระบก
มากระบกแล้วก็คั่ว
ปอส่วนเขานี่เนาะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะ โครงบ้านจะถามตะแพนก่อนนะนะครับแพน
คุยโครงบ้าน เอามาสามขา เบิ่งเบิ่ง ปอส่วนเขาไหม ปลูกไว้ขายได้นี่เนาะ อืมเนาะขยันก็ได้เงินแหล้ว ปลูกผักขายนะคะนานี่ โอ้ย
มาทำวานละเอานะพอดีเฮิมพอดีกิน เออ มือเราไปกินให้คอยนะ
บริการงูบอก
อืมพอดีเป็นข้างมูหั่นละ มะขามหวาน
ก็มักสุกกว่าบุญมักข้าหมูใช่ไหมดอก
มะขามมูอ่ะ
นอนที่นอนตะแพนบ่
อืม
นอนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก็ได้บ้านใหม่ก็ง่ายเลย ครัวเพิ่นก็ห้อยไว้คู่หม่องเนาะ มองห้อยพอดี
โอ้ยโบราณเฮาจังซี่แหละ
อืมเนาะ
เราก็ซื้อกระเทียมไว้ ซื้อพริกเอาไว้
คือไว้
ซื้อมะเขือซื้อปลาแดก
เจ๊
อะไรทางนี้
นั่งโดยบักบ่
ลงหัวกาแฟ
นั่งไม่บิดงอง่ายเด้อ
นอนทุ่มนึงเมื่อคืนนี่
มันเร็วแท้
เป็นง่วงนอนนะน้อง
เออเป็นช่วง
เออยามง่วงนอนน่ะทุ่มหนึงหนูก็หลับแล้วเด้
มันเป็นจังหวะ มันเป็นจังหวะที่ง่วงนอนก็มี
แม่นแม่นแม่น
หนูง่วงนอนแห้งขนาดเมื่อคืนนี้บ่ไหวเลย
ย่างจะบ่เป็นละเทื่อถ้าหนูง่วงแห้งน่ะ
เป็นจังหวะลืมตาไม่ขึ้น
วันนี้ตาไนก็เลยว่า มึงตื่นเข้าไปตีสามแล้วก็ง่วงนอนว่ะ ตีสามเขาก็ตื่นแล้วได้
มันมาเกี่ยวใดชุมลาง่วงกันที่
อืม ก็ง่วงเนาะ
อยากนอนเร็ว
อ๋อพอดีเรากินเม็ดมะขามก่อนนะคะ
ยัง
ยังเนาะ
มันบ่คือกระทะ
เออมันแคบเนาะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ